สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อป้าแขกค่ะ
ป้าแขกนะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงคะ เห็นถือกล่องกาแฟกับไฟเบอร์แม่มด
ค่ะ ก็เพิ่งจะได้ลองนะคะเนี่ยไบเบอร์เพราะว่า ป้าเนี่ยเป็นคนที่ถ่ายยากมาก คือท้องผูกเนาะ แล้วพุงก็ป่อง
อืม
นะก็พอได้มาทานผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะไบเบอร์เนี่ย แค่2 ซองนะคะ
ค่ะ
ยุบเลยถ่ายสบายคล่องค่ะ
โอ้
ถ่ายดี
ค่ะ
แล้วก็ทานง่าย
อืม
นะคะทานง่ายตัวนี้ แล้วก็กาแฟนี่ก็ ดีมากเลยค่ะ ทานได้แค่4 วันวันนี้นะคะ ก่อนนี้ท้องป่องปุ๊บไม่ถ่าย ตอนนี้ดีมากเลยพอทานเข้าไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
สะดวก
ค่ะ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์เขาเนี่ย ทานง่ายทานง่ายอร่อยด้วย
ค่ะ
เป็นรสผลไม้ค่ะทานง่ายนะคะ
อืม ค่ะ เลยทำให้พี่ป้าแขกเปิดใจเข้าร่วมโปรเจกต์
ค่ะ
KPI
ค่ะ
เพราะว่าอยากทำธุรกิจไปขยายต่อใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ให้คุณยายกินด้วย
ค่ะ ตอนนี้ยังทดลองให้คุณยายทาน เพราะคุณยายก็ไม่ค่อยจะถ่ายนะคะ
อืม
ก็แล้วสุขภาพก็ไม่ค่อยจะดี
ค่ะ
แบบเป็นความดันหัวใจ
ค่ะ
แต่ว่าทานตอนนี้แล้วแกก็รู้สึกว่าแกลุกขึ้นได้นั่งได้นะคะ
อื มค่ะ
ค่ะ ก็เลยอยาก ถ้าเพื่อนๆไหนอยากทานนะคะเนี่ย แล้วก็ทานง่ายในไบเบอร์ทานง่าย
ค่ะ
ป้าแขกก็อยากให้ลองมาทานกันดูเนาะเปิดใจมาทานอย่างป้าแขกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เห็นผลแน่นอนค่ะ
พุงยุบน้ำหนักลดด้วยใช่ไหมคะ
ยุบ ลดค่ะลดไป2 กิโลเลยนะคะตอนเนี้ย
โอ้
ค่ะ
สุดยอดเลยเห็นไหมคะ
ภูมิใจอ่ะเลยเปิดใจ
ค่ะ
เข้ามาเนี่ย
ค่ะ นะคะ
อยากให้เพื่อนๆทดลองทานกันดูนะคะ
ค่ะ
อร่อยแล้วก็เห็นผล
ค่ะ
แน่นอนเนี่ย 100%
แน่นอน โอ้ สุดยอด ตอนนี้ป้าแขกอายุเท่าไหร่นะคะ
59แล้วค่ะ
59 แล้ว เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ ว่าป้าแขกจะสาวขึ้นสวยขึ้น อย่างที่ครูแม่ไก่ได้พูดไว้หรือเปล่านะคะ และคลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ